สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาปักรูปหัวใจกันค่ะ ห้า แบบ ห้า สไตล์นะคะ แบบแรกนะคะ ก็ใช้การปักแบบปมฝรั่งเศสนะคะ ในการปักรูปหัวใจ สำหรับแบบนี้นะคะ เราจะปักดอก เอ่อ คล้ายๆดอกกุหลาบเต็มรูปหัวใจเลยนะคะ ปมฝรั่งเศสตัวนี้ เอ่อ เราจะปักรอบๆกรอบให้เป็นรูปหัวใจก่อนนะคะ จากนั้นเราถึงจะเติมตัวปักให้เต็มรูปหัวใจ เหตุผลในการที่เราปักให้เป็นกรอบก่อนเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ตัวรูปหัวใจเราจะได้ชัดเจนนะคะ ไม่โยเยนะคะ วันนี้ผู้ทำใช้ด้ายสองเส้นนะคะ ในการปักงานทุกงาน แล้วก็วิธีทำปมฝรั่งเศสก็ม้วนด้ายนะคะ ไปกับเข็ม หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงแค่นั้นเองค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งแบบเหมาะสำหรับคนชอบความหวานแหววนะคะ ต่อไปนะคะ แบบที่สอง แบบนี้เราวาดจุดวงกลมไว้ตรงกลางรูปหัวใจนิดนึงนะคะ เราจะปักแบบ เอ่อ ลายปักริมผ้าห่มนะคะ หรือว่าคัตเวิร์ก ไปรอบๆให้เต็มรูปหัวใจนะคะ วิธีนี้ก็ง่ายๆสีสันของด้ายเราก็แล้วแต่เลือกเลยนะคะ อันนี้เราใช้ด้ายสองเส้นเช่นเดียวกัน สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ ของเราจะอัปเดตคลิปใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ก็จะพยายามสรรหาสิ่งต่างๆมาให้ เอ่อ หลายคนได้ชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีนี้นะคะก็ทำง่ายมากๆ ก็คือเพียงแต่ว่าเราเอาเข็มนะคะ ปักลง เวลาเราปักครึ่งก็ใช้ตัวด้ายนะคะ มาคล้องไว้กับตัวเข็มแค่นั้นเองค่ะ นะคะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแบบนะคะ สำหรับแบบต่อไปแบบนี้ก็ไม่ยากค่ะ เป็นการปักทึบนะคะ แต่วิธีการปักทึบที่เราจะไม่ทำให้หัวใจเราโยเยเส้นด้ายโยเยมากเกินไปนะคะ ก็คือเราจะปักทีละครึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราปักเราก็จะตีเส้นก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เราตีเส้นเสร็จเราก็จะทำการปัก เติมเต็มนะคะ แต่ละช่องว่างให้เต็มตัวรูปหัวใจนะคะ วิธีนี้ทำให้เส้นด้ายของเราไม่โยนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นตรงได้ดี น้องๆก็สามารถทำเป็นรูปหัวใจสีต่างๆได้นะคะ สีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลืองนะคะ ทำหลายๆหัวใจก็ออกมาสวยค่ะ ปักรูปหัวใจพวกนี้ง่ายๆนะคะ ฝึกไว้ปัก เอ่อ ตกแต่งนู่นนี่นั่นวันเกิดวาเลนไทน์วันพิเศษอะไรต่างๆนะคะ รูปหัวใจต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจที่เราใช้วิธีการปัก เอาลายปีกนกมานะคะ แล้วก็มาปักเติมเต็มให้เต็มรูปหัวใจนะคะ สำหรับตัวหยักของรูปหัวใจข้างบนนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะให้หยักเขาชัดเจนนะคะ เราก็เริ่มต้นในการปักลึกลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ผู้ทำทำตื้นไปนิดนึง อาจจะเป็นรอยหยักที่ไม่ ไม่หยักมากนะคะ อันนี้บอกให้น้องๆทราบก่อนว่าถ้าเกิดอยากจะให้เป็นรอยหยักลงมาลึก เราก็ปัก เริ่มแรกนะคะ ให้เอ่อเป็นตัว วี ลึกขึ้นมานิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ปมด้ายของเรานะคะ เป็นเส้นตรง เราก็ใช้ดินสอนะคะ ขีดตรงกลางของตัวรูปหัวใจนะคะ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งแบบนะคะ ใช้วิธีการปักแบบปีกนกนะคะ ปักติดติดกัน ต่อไปแบบที่ห้าแบบสุดท้ายนะคะ วิธีนี้เราจะเป็นวิธีการในการสานเส้นด้ายนะคะ ให้เต็มรูปหัวใจ ตัวนี้เวลาเราเริ่มเราก็เอ่อปักนะคะ เป็น เส้นๆให้เต็มรูปหัวใจก่อน จากนั้นเราก็สานเส้นด้ายนะคะ สอดเส้นด้ายขึ้นลงขึ้นลงสลับกันไปแค่นี้นะคะ ทำให้เต็มรูปหัวใจ ตอนแรกๆก็อาจจะเอ่อทำยากนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีเส้นด้ายให้สอดไม่มากนะคะ ก็ เวลาเราสอดเส้นด้ายเราก็จัดเส้นด้ายไปด้วยนิดนึง แบบที่ห้านี้นะคะ เหมาะสำหรับคนสายตาดีนะคะ ผู้ทำปกติสายตาสั้นทั้งยาวทั้งสั้นนะคะ มองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เวลาสอดเส้นด้าย เส้นด้ายเขาจะเส้นเล็กใช่ไหมคะ บางทีสอดผิดสอดถูกนะคะเนี่ย แบบนี้นะคะน้องๆก็แค่จำคอนเซปต์สอดขึ้นลงไปมาสลับกันไปแค่นั้นเองนะคะ สีสันเส้นด้ายน้องๆก็เลือกตามใจชอบเอ่อใช้ได้ทั้งสีเดียวสองสีนะคะ แต่ว่าผู้ทำว่าสองสีอะค่ะ จะทำให้หัวใจเราโดดเด่นนะคะ ก็ยังไงลองเอาไปทำกันดู ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย ห้า แบบ ห้า สไตล์นะคะ